วันวานที่ยังไม่ลืม The Day We Never Forgot โดยในเวอร์ชั่นนี้จะเป็นตอนยาวตอนเดียวความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมง ธีม ความรักในวัยเรียนการแยกย้ายการกลับมาพบกันและคำสัญญาที่ค้างคาใจ เรื่องย่อ วันวานที่ยังไม่ลืม ในชีวิตหนึ่งเราจะรักใครได้สุดหัวใจสักกี่ครั้ง เรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่พบกันในรั้วมหาวิทยาลัย ได้สัญญาบางอย่างไว้ในคืนก่อนเรียนจบ แต่โชคชะตาพาพวกเขาแยกจากกันไปนานหลายปี จนกระทั่งได้พบกันอีกครั้งพร้อมกับคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้คำตอบ เธอยังรักฉันอยู่ไหม ตอนเดียวจบ คืนสุดท้ายในชุดครุย part หนึ่ง มหาวิทยาลัยปีสุดท้าย นาทีศูนย์ถึงยี่สิบ พีรณัฐ พีทหนุ่มวิศวกรรมปีสี่ผู้เงียบขรึมจริงจังแต่รักมั่น อินทิรา อิน หญิงสาวปีสี่คณะนิเทศศาสตร์ร่าเริงสดใสมีฝันอยากเป็นผู้กำกับ ทั้งคู่เริ่มต้นจากเพื่อนร่วมโปรเจกต์จิตอาสา กลายเป็นคนรู้ใจในปีสุดท้าย ความรักของทั้งสองเบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิที่โซล เขาไปส่งเธอที่ห้องเรียนเธอทำอาหารให้เขาในหอพัก พวกเขามีความสุขและฝันถึงอนาคตร่วมกัน แต่แล้ววันหนึ่งอินได้รับทุนเรียนต่อที่นิวยอร์ก และไม่อยากให้พีทรอเธอ ถ้าเรารักกันจริงเราต้องไม่ฉุดรั้งกันไว้ พีทรู้ใช่ไหม พีทยิ้มเศร้าๆและพูดว่า งั้นเรามาสัญญากัน ว่าถ้าผ่านไปเจ็ดปีเราจะกลับมาเจอกันที่ร้านกาแฟเดิมตรงหน้าหอพัก ถ้าเธอไม่มาฉันจะไม่รออีกแล้ว อินน้ำตาคลอและพยักหน้าพวกเขากอดกันในคืนสุดท้ายหลังพิธีรับปริญญา แล้วแยกย้าย part สองต่อเจ็ดปีผ่านไป นาที ยี่สิบถึงสี่สิบ พีททำงานเป็นหัวหน้าวิศวกรในบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดัง เขาไม่เคยมีใครอีกเลย อินกลายเป็นผู้กำกับสารคดีหญิงฝีมือดีในนิวยอร์ก แต่เธอก็ไม่มีความสุขนักเพราะความว่างเปล่าในหัวใจ วันที่เจ็ดปีครบมาถึงพีทกลับไปที่ร้านกาแฟเล็กๆใต้หอพักเขานั่งรออ แต่เธอไม่มา เขานั่งอยู่จนถึงเวลาร้านปิดแล้วเดินจากไปอย่างเจ็บปวด ก็แค่ความทรงจำเก่าๆที่ไม่มีความหมายสำหรับเธออีกต่อไปแล้วสินะ แต่ที่จริงแล้วอินมาถึงเกาหลีในวันนั้น เครื่องบินเธอล่าช้า เธอไปถึงร้านกาแฟตอนมันปิดแล้ว พีท ฉันขอโทษ เธอได้แต่ยืนมองเก้าอี้ที่เขาเคยนั่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม Part สาม เธอยังอยู่ตรงนั้นไหม นาที สี่สิบถึงห้าสิบห้า อินพยายามติดต่อพีทแต่เขาเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนที่อยู่ เธอเดินทางไปที่บริษัทเขาแต่พีทลาออกแล้วเพื่อไปอยู่ต่างจังหวัด เธอไม่ยอมแพ้ออกตามมาหาเขาเรื่อยๆจนได้เบาะแสว่าเขาไปสอนหนังสือที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในชนบท เทอามาถึงหน้าห้องเรียนและได้ยินเสียงเขาสอนเด็กๆอย่างอ่อนโยน เธอรอเขาเลิกเรียนแล้วเรียกเขาเบาๆ พีท ขอโทษที่มาสายไปเจ็ดปีกับอีกหนึ่งชั่วโมง เขาหันมามองเธอน้ำตาคลอ ก่อนจะก้าวเข้ามากอดเธอแน่น แต่ฉันยังอยู่ตรงที่เดิม ที่รักเธอ Part สี่ ความทรงจำที่ยังหายใจ นาที ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ทั้งคู่กลับมานั่งที่ร้านกาแฟร้านเดิม พูดถึงวันเก่าๆหัวเราะและร้องไห้ไปพร้อมกัน สุดท้ายอินวางตั๋วเครื่องบินขาเดียวลงบนโต๊ะ ฉันไม่กลับนิวยอร์กแล้วเพราะใจฉันอยู่ที่นี่ กล้องตัดภาพไปที่ภาพถ่ายชุดครุยของทั้งสองบนโต๊ะ แล้ว fade ไปสู่ท้องฟ้ายามเย็น Ending บางครั้ง วันวานไม่ได้ผ่านไปเพื่อให้ลืมแต่ผ่านไปเพื่อให้เรากลับมาจำว่ารักกันมากแค่ไหน